วันนี้เรามากินข้าวมันไก่กันนะครับ ตังหลิวข้าวมันไก่ตอนอยู่ หน้า วัดกุณฑีนะครับผม มาแล้วนะครับข้าวมันไก่โอ้เครื่องครบเลยนะครับ
ถึงมีเหมือนกันแต่ก็ไม่เหมือนกันเพราะสิ่งที่ทำให้ไวตางาดำประสบความสำเร็จจนมียอดขายแก้วทะลุ3 ล้านกระปุกในระยะเวลาอันสั้นคือความเข้มข้นที่สูงกว่าน้ำมันงาดำทั่วไปถึง 9 เท่า และผสานความรู้จากตำราอย่างอายุรเวทที่พิสูจน์มาแล้วกว่าพันปีเข้ากับเทคโนโลยีที่ทันสมัยจนทำให้น้ำมันงาดำสกัดเข้มข้นสูงเต็มไปด้วยสมุนไพรของเรา ธัญพืชไว้ได้อย่างครบเครื่องดูแลได้ทั้งข้อและกระดูก
อืม
ไม่ต่อเนื่องเทคโนโลยีมังสวิรัติและคนแพ้อาหารทะเลเพราะใช้ซอฟต์เจลจากพืชที่สามารถเก็บปริมาณสารสกัดได้กว่าแคปซูลทั่วไปเพียงวันละ1เม็ดก็มีความสุขได้รวดเร็วแข็งแรงและยืนยาว บุคคลในคนเดียวในบ้านหลังนี้ผมแน่